ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องหนึ่งหกแปดมงคลพระเครื่องนะครับวันนี้มีพระหนึ่งรุ่นมาสอนวิธีการดูนะครับผมเป็นเหรียญรูปไข่นะครับรุ่นคุณพระเทพประทานพรปีสามหกนะครับผมก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับได้มาพร้อมซองเดิมๆจากวัดแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับซองเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเขียนว่าหลวงพ่อคูณรุ่นคุณพระเทพประทานพรนะครับซองเขาจะเป็นแบบนี้นะครับซองเดิมออกจากวัดนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงนะครับจำนวนการจัดสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับผมก็นี้จะมาสอนวิธีการดูกันเลยครับนี่ครับอันนี้คือซองเดิมเขานะครับก็จะมาสอนวิธีการดูกันเลยนะครับเป็นเหรียญที่ดูง่ายมากนะครับความคมชัดนะครับนี่ครับลงกล้องลงไปเนี่ยจะเห็นว่าพื้นผิวเหรียญมีความเรียบตึงนะครับเส้นกระแสที่กระจายออกไปทั่วๆองค์พระนะครับทำให้พิจารณาดูง่ายนะครับนี่ครับเป็นเหรียญที่สวยมากๆนะครับแกะได้สวยแล้วก็ปีลึกด้วยนะครับปีสองห้าสามหกนะครับผมพระดีปีลึกนะครับนี่ครับดูความสวยงามความคมชัดนะครับนี่ครับกระหนกหูเหรียญเจาะพอดีห่วงนะครับพอดีกับห่วงทองแดงนะครับนี่หูเหรียญนะครับนี่ครับดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับมีความคมชัดมากๆนะครับเห็นได้ว่าเส้นผมนะครับเป็นริ้วเล็กๆนะครับคมๆนะครับจมูกปากตานะครับนี่ครับเห็นไหมครับความคมชัดเส้นกระแสแบบนี้ทำให้ดูง่ายเลยนะครับพระแท้นะนี่ครับแล้วก็มาดูด้านหลังกันครับนี่ครับข้างหลังนะครับนี่ครับเทพประทานพรนะครับโหดูความคมชัดนะครับแกะได้สวยมากนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับพารายังอยู่แค่หลักพันบวกลบนะครับผมสวยๆนะครับหลักพันบวกลบเลยนะครับมือดีๆก็ขายได้พันบวกเลยนะครับพันห้าสองพันผมก็เจอมาแล้วนะครับแต่ถ้าสภาพโซนทั่วไปก็อยู่ประมาณสี่ห้าร้อยนะครับห้าหกร้อยอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับดูความสวยครับเห็นไหมครับพระแท้เนี่ยจะเห็นได้ว่าความคมชัดความเรียบตึงของผิวเหรียญครับเห็นไหมครับเส้นกระแสที่สาดออกไปแบบนี้นะครับทำให้พิจารณาดูง่ายนะครับนี่ครับอ่านะครับสุดท้ายจบที่ตัวตัดเลยนะครับผมนี่ครับลักษณะตัวตัดเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นการตัดเป็นผิวมะระนะครับตัดฉีกครึ่งนั่นเองนะครับ นี่ครับ ลักษณะตัวตัดเหรียญเขามี ลักษ-เขาเรียกว่าไง เหรียญเขาจะมีความหนาในตัวนะครับ เหรียญเขาจะมีความหนาในตัวนะ นี่ครับ ลักษณะตัวตัดนะครับ นี่นะครับ ตัดฉีกครึ่งนะครับ เป็นผิวมะละนะครับ อ่า นี่ครับ ดูง่ายแค่นี้เองนะครับผม นี่ครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เก็บสะสมก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไว้ห้อยใช้พุทธคุณก็ได้นะครับผม นี่ครับ หากใครมีพระเครื่องดีๆแบบนี้นะครับ อยากปล่อยให้ผมเช่านะครับ สามารถส่งรูปมาดูได้ที่ Line ไอ ดี นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ